สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วผมกับเทรนเนอร์ของ The Win Fitness วันนี้จะพามาออกกำลังกายแบบง่ายๆ โดยใช้ดัมเบล แล้วก็ขวดน้ำที่เราสามารถ หาได้อยู่ที่บ้านเรานะครับผมวันนี้ท่าที่เราจะออกกำลังกายก็จะมี สาม ท่าหลักๆ คือเดี๋ยวผมให้เทรนเนอร์ B กับเทรนเนอร์แก้ว สาธิตในการเล่นนะครับผมว่าแต่ละท่าเล่นยังไง เล่น สามถึงห้า เซต เซตละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อ หนึ่ง เซต พักสามสิบห้า วิถึง หนึ่ง นาทีนะครับ ในแต่ละท่าที่เราจะให้เล่น ท่าแรกก็คืออ่า Squat and Shoulder Press อ่าวางเท้าช่วงหัวไหล่ดัมเบลพับขึ้นมาวางที่บ่าอ่าดัมเบลขวดน้ำ squat ลงแล้วก็พอดันตัวขึ้น ยก shoulder อ่าตัวนี้ สิบห้า ครั้งแล้วผมพร้อมอึ๊บเริ่ม ดึง ดูผมดึงสะโพกด้านหลัง ยืดอกขึ้นหน้ามองตรงอ่า ตัวนี้ผมเข่าเราพยายามอย่าเลยปลายเท้านะครับ ดึงสะโพกด้านหลังล็อกเข่าไว้ อึ๊บ สุดลมหายใจเข้าเราจะไม่กั้นลมหายใจครับผม อึ๊บ อ่ะสองครั้งสุดท้ายมาครับผม สุดท้าย อึ๊บอ่ะโอเค ต่อไป อันนี้คือท่าแรก ต่อไปท่าที่สอง lateral raise side lateral raise ก็คือ หัวไหล่ คือกางแขนที่จับดัมเบลหรือขวดน้ำให้มันขนานกับหัวไหล่เรา เราไม่ต้องยกขึ้นสูงหรือโอเวอร์เกินไป อยู่ช่วงระดับหัวไหล่เราพอดีทำเหมือนเดิมครับผม สามถึงห้า เซต เซตละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง อ่ะ ดูนะครับผม ย่อเข่าลงนิดนึงเพื่อให้เป็นตัว base of base of support เพื่อให้เราทรงตัวได้ตัวนี้ผม อ่ะ พร้อม อึ๊บ อ่า กดมือลงเปิดไหล่ศอกขึ้น อ่ะ ตัวนี้ผม อึ๊บ ดึง อ่า ไม่ต้องยกขึ้นสูงครับผม อ่า ขนานหัวไหล่พอ อ่า เจ็ด อ่ะ ครึ่งทางแล้วนิดเดียว แปด สูดลมหายใจเข้า หายใจออกปกติไม่กั้นลมหายใจ อึ๊บ อ่ะ สามครั้งสุดท้าย อึ๊บ สอง อึ๊บ หนึ่ง สุดท้ายครับผม อ่า พักระหว่างเซตอย่าลืมนะครับผมว่า สามสิบห้า วิถึงหนึ่งนาที อ่ะ ท่าต่อไปท่าที่สาม Biceps Curl มือด้านข้างแนบชิดลำตัว พับแขนขึ้นมา เป่าลมออกยาวๆ อย่ากั้นลมหายใจ ศอกเราจะไม่ดึงขึ้น หรือจะไม่ขยับศอก ล็อกหัวไหล่ล็อกศอกแค่งอแค่ข้อศอกอย่างเดียว ห้ามให้ข้อศอกตรงนี้ขยับครับผม อ่ะ พร้อมนะครับ เดี๋ยวพี่สาธิตดู อึ๊บ อ่า ตอนนี้ทำไปครับผมที่สำคัญอย่าลืมเล่นทุกท่า สามถึงห้า เซต เซตละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง พักระหว่างเซต สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาที อึ๊บหายใจเข้าลึกๆออกแรงเป่าลมอ่ะครึ่งทางครับผม อ่า อ่ะสามครั้งสุดท้าย สอง หนึ่งสุดท้าย โอเค อ่ะอันนี้คือการออกกำลังกายเบื้องต้นที่สำคัญอย่าลืมฝากติดตามช่องพวกเราช่อง YouTube Channel อ่า Facebook Instagram ของ The Win Fitness ด้วยนะครับผมพวกเราจะทำคลิปมาให้ สมาชิกทุกท่านหรือผู้คนที่สนใจการออกกำลังกายที่อยู่บ้าน มาทำได้ทุกๆวันนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการทำคลิปเพียงแค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ